สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าด้วยเรื่องของคนดังยังอยู่ในกระแส เว้าเรื่อง เว้าหยังก็ อยู่ใกล้ผู้หญิงกะผิด อยู่ใกล้ผู้ชายกะผิดว่าติ มันกะบ่แม่นเรื่องผิดดอกพี่น้อง เพียงแต่คนเฮามองเห็น เขาเรียกอะไรนะ เราเป็นคนดังไง เราเป็นคนดัง มันไม่ได้ผิด แล้วที่นี่อ่ะ คนมันก็หลากหลายเนาะ ร้อยพ่อพันแม่ ความคิดมันก็แตกต่างกันไป แม่นบ่พี่น้อง คนเฮามันก็แตกต่างกันไป บางทีเพิ่นก็อาจสิฮักหลาย บางคนก็อาจสิยังบ่ได้ฉุกคิดนู่นนั่นนี่ เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปเป็นปกติ แต่ถ้าถามว่าตัวศิลปินเสียหายไหม คือในตัวศิลปิน ตรงนี้เราก็เว้าได้เลยนะว่า ผยบ. ซึ่งข่อยก็มองว่าบ่ได้เสียหายหยัง เพราะว่าหนึ่ง นางก็วางโตดี แม้คลิปนั้นจะออกมาถูกตัดว่า เออ นู่นนั่นนี่ คลิปตัดออกมาว่านู่นนั่นนี่ แต่ใดๆ มันไม่มีภาพไหนเสียหายต่อโตของ ผยบ. เองนะ สำหรับข่อยมอง ข่อยก็มองว่า เออ ลาวก็ตอบสนอง ในเมื่อเขาเสนอมาจั่งซั้น ลาวก็ตอบสนองไปจั่งซี้ มันก็เป็นมารยาท แม่นบ่ล่ะ แต่ถ้าที่คนพูดถึงกันเยอะ ก็อาจจะเป็นเพราะน้องผู้หญิงนางเข้าไปด้วยวิธีแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ จริตเกินงาม ณ จุดจุดนั้น คนก็เลยเว้าถึงเป็นธรรมดา ถ้าถามว่าให้มองว่ามันผิดไหม มันก็ไม่ผิดนะคะ บ่ได้ผิด ให้มองมุมข่อย ลาวก็วางโตดี ลาวก็วางโตดีของลาว เพราะฉะนั้นน่ะ มันอาจสิมีกระแสคนเว้านู่นเว้านี่ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป พรุ่งนี้ก็มีเรื่องใหม่เข้ามานะคะ อีกอย่างหนึ่งที่มันอาจสิเว้าต่อเนื่องก็เพราะว่าหยัง น้องซันนี่นางก็หมั่นพี่น้อง หมั่นฉ่ำโพสต์ฉ่ำนู่นนี่นั่นของนางไปอะเนาะ มันก็เลยแบบว่านู่นนั่นนี่ ส่วนที่ว่าเข้าใกล้ผู้ชายก็ผิด มันก็บ่ได้ผิด คนมันอยากรู้เนาะพี่น้องเนาะ คนมันอยากรู้ ที่เรียกว่าผิดไหม ไม่ผิด เออ ไม่ผิด จะมีอะไรหรือไม่มีอะไรมันก็เป็นปกติชีวิตปัจจุบัน โลกตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว จะเป็นชายชายหญิงหญิง หรือว่าหญิงชาย เออ ผู้ใดล่ะ ผัวเป็นไอ้ เขาเอิ้นว่าหยังก็ ทรานส์เจนเดอร์ อิหยังก็ว่ากันไป โลกสมัยนี้มันเปลี่ยนไปหลายแล้ว แต่มันก็มีบางคนที่เพิ่นยังอยู่ยึดติดกับเรื่องเก่าๆ จั่งซี้ แต่ข้อยก็ว่ามองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยเด้ เฮาเป็นคนดังเนาะ มันก็ต้องมีกระแสทั้งด้านดีและด้านลบ เออ ด้านดีด้านลบ บ่ได้มีหยังเสียหายดอก เพราะว่าหนึ่ง เหตุการณ์มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆ เข้าใจไหม มันเป็นแค่กระแสเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ย เออ คนเรามีรักโลภโกรธหลง มีเงี่ยน เออ สลาปานนี้ก็เงี่ยนเป็นอยู่ แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ เด็กน้อยเขาเจ้ากำลังละอ่อนไฟแรง ขนาดพระอยู่วัดแท้ๆ ตื่นเช้ามาก็ยังหำแข็ง มันเป็นฮอร์โมนมนุษย์ชาติ มันเป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเนาะ ก็ move on ไปเรื่องต่อไป จะว่าผิดมันไม่ผิดหรอก บ่มีหยังผิดดอกจ้า มันเป็นแค่ปากคนเนาะ ก็เว้าไปคู่มื้อนั่นล่ะจ้า ก็เว้าไปหมดคู่มื้อ บ่เว้ามันก็เงียบ มันก็มิด บ่เว้าก็บ่ได้หัว บ่ตกขัวก็บ่ได้อาบน้ำนะจ๊ะ ไม่ผิดหรอก จะใกล้ใคร ใกล้ชะนี ใกล้ชาย ใกล้อะไรก็ว่ากันไปตามวิถีชีวิตมนุษย์คนเรา มันยังต้องมีสังคม ต้องเจอคนอีกเยอะเนาะ แล้วเราก็เป็นคนดัง แม่นบ่ล่ะ เฮาก็เว้าไปตามเนื้อผ้า ผู้ลางคนเพิ่นก็เนื้อผ้า เพิ่นอาจสิคิดว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ก็แล้วแต่ เพราะว่าใดๆ แล้ว หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน มันก็พิสูจน์ด้วยหลักฐานใดๆ พูดมันก็ได้แค่เสียงแค่พูด แล้วเราก็วางตัวดี ตัวคนดัง ตัวผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็วางตัวดี ข้อยก็ว่ามันไม่ได้มีอะไรเสียหายหรอก มันเป็นเรื่องปกติ คนฮักก็มี คนซังก็มี ข้อยบอกแล้ว เขาก็เว้ากันไปทั่วทีปทั่วแดน ว้าวกันไป แต่ถ้ามื้อหนึ่งสิเปิดโตแฟนออกมาอีหลี มันก็บ่ผิด ยังเด็กน้อยอยู่เนาะ 25 ปี แต่ขนาดข้อย 47 ปี 46 ปี ข้อยก็ยังมีความรักอยู่เรื่อยๆ อกหักบอกผัวไม่ได้ อะไรประมาณนี้ มันก็มีเป็นปกติ มันคือมนุษย์ พี่น้อง มันคือมนุษย์ มนุษย์ขี้เหม็น กินขี้ปี้นอน เป็นเรื่องปกตินะคะ ก็ move on ไปเรื่องต่อไปค่ะ หาเรื่องมาเว้าพื้นต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บาย